ครับโอเคครับ วันนี้ช่างตั้มสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ช่วงเช้าๆนะครับช่างตั้มจะมีงาน ออกติดตั้งโซลาร์เซลล์ เสาไฟนะครับหรือว่าตามเสาไฟสเปคเสาไฟนะครับ โซลาร์เซลล์ของยี่ห้อ NPV รุ่นนี้200 วัตต์นะครับ นี่นะครับเป็นรุ่น200 วัตต์นะครับ รับประกันแบตเตอรี่ รับประกันแบตเตอรี่1 ปีนะครับความสว่าง อยู่ที่ อันนี้คือวัตต์อยู่ที่200 วัตต์นะครับ โซลาร์เซลล์โคมถนนนะครับหลอด LED นะครับ เนี่ยใช้เป็น แบบสไตล์นี้นะครับ คือตัว ที่ผมเลือกใช้ของยี่ห้อ NPV อยู่เรื่อยมานะครับเพราะว่า ของค่อนข้างที่จะแบบสเปคค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็ คือ ไม่ลดสเปคนะครับคือราคาก็อาจจะสูงนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้สูงมากนะครับราคากลางๆพอดีพอดี คือถามว่าอายุการใช้งานแน่นอนและใช้งานสว่างแน่นอนอันนี้ผมติดตั้งไปหลายชุดแล้วอันนี้เดี๋ยวเรา จะมาดูเรื่อง สเปคและ body และคืออุปกรณ์ของเขานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ คือหลักๆเลยครับของเขาให้แผงมาใหญ่มากนะครับตัวนี้จะเป็นแผงรุ่น40 วัตต์นะครับ รุ่น40 วัตต์นะครับ นี่นะครับ สเปค40 วัตต์6 โวลต์ 4 แอมป์นะครับ นี่นะครับ คือ แผงเนี่ยเป็นส่วนสำคัญก็อันดับ หลักๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าแผงชาร์จไฟเข้า ไม่ดีนะครับ แบตก็ไม่มีไฟที่จะเก็บนะครับ ก็คือแบตเต็มช้าแหละพูดง่ายๆนะครับช่วงถ้าแดดอ่อนๆฟ้าฝนครึ้มๆ ถ้าแบตชาร์จไม่เต็มก็กลางคืนก็อยู่ได้ไม่ถึงความสว่างอยู่ได้ไม่ถึงเช้านะครับ อุปกรณ์ต่อไปนะครับเราก็จะมีขามาให้นะครับมีขาตัววางแผง นี่นะครับ มีขาตัวยึดแผงมาให้แล้วมาดูตัวโคมเขาเลยนะครับ ตัวพระเอกเลยครับผม นี่นะครับเป็นโคมใหญ่มากเลยนะครับ เห็นไหมครับใหญ่มากเลย นี่นะครับ ยาวเกือบแขนนะครับก็คือ ไม่มีไม้บรรทัดนะครับเดี๋ยวดู ผมหยิบอันนี้ให้ดูเลย นี่นะครับ เฉพาะความยาวของหลอดนะครับ นี่ครับ ความยาวของโคมเขาครับก็ประมาณ50 เซนเลยนะครับ ถ้าวัดอย่างนี้ก็ประมาณ40 เซนนะครับ กว้าง ประมาณ23 เซน แต่เม็ดหลอดใหญ่มากนะครับ เม็ดหลอดใหญ่มากครับสะท้อนแสง body ดีครับ body ดี body ดี แบตจะลูกใหญ่ครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับตัวนี้ body แบตถ้ามีปัญหาเราก็ ถ้าหมดประกันแล้วเราก็ซ่อมได้ครับเราก็ถอดเปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรได้นะครับสเปคก็จะมีอยู่ว่า รุ่น200 วัตต์นะครับแบตเตอรี่ 25,000 มิลลิแอมป์นะครับ 6.4 โวลต์นะครับแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ความขนาดความกว้างนะครับ ติดตั้งสูงจากพื้นประมาณ 2-3 เมตรนะครับ สำหรับภายในอาคาร โอเคไม่สามารถใช้ไฟกับ 220 โวลต์ได้ แบตเตอรี่นะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ภายใน หากถึงเวลาที่ต้องการเปลี่ยนก็หาช่างได้ครับเปลี่ยนได้ครับ คือ แบตเตอรี่ครับมันก็เหมือนแบตเตอรี่รถยนต์เรานะครับอายุการใช้งานถึงเวลาจริงๆก็ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถามว่า เปลี่ยน คือกว่าจะเปลี่ยนเราต้องคุ้มทุนก่อนใช่ไหมครับสมมติว่าใช้งานไป2 ปี 3 ปีแล้วเราค่อยเปลี่ยนนี่ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ คือในราคา 2,000 กว่าก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ คือ ผมว่าเฉพาะแผงกับ body มันก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับมันงานของเขาเป็นงานสเปคมากนะครับก็ถือว่าผมว่าผมชอบนะครับเวลาไปติด ตั้งให้ลูกค้าแล้วไม่ค่อยมีปัญหานะครับ บางชุดนี่ผมติดไป2 ปีถึง3 ปีแล้วนะครับยังไม่มีปัญหาเลย คือบาง สมัยก่อนผมก็ขายหลายแบรนด์แหละแต่คือ ก็มีปัญหาอยู่เรื่อยนะครับชอบเอาแบตเสื่อมมั่งอะไรมั่งBMS ไอตัวบอร์ดชาร์จไม่เข้าบ้างอะไรบ้างนะครับบอร์ดคุม เราก็ต้องคือบางทีพวกนี้หาสมัยก่อนก็เซลล์หาเคลมยากครับถึงเวลาเคลมอ้างนู่นอ้างนี่ครับ แต่ถึงเวลาถ้าเป็นของ NPV นะครับถ้ามีปัญหาสามารถเปลี่ยนชิ้นได้เลยนะครับ ผมยอมรับตรงนี้ตรงที่ว่าบริษัท NPV เขาแน่นอน กับสินค้าของเขาครับและชัดเจนนะครับ โอเคนะครับยังไงก็ท่านใดสนใจนะครับสินค้าตัวนี้นะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ สนใจนะครับสอบถามมาได้เลยวันนี้จะนั่งรีวิวในมุมแคบนิดนึงครับเพราะว่าข้างนอกเอาออกเอางานออกมาทำกันแล้วนะครับค่อนข้างจะไม่ค่อยมีพื้นที่ ก็เลยมานั่งรีวิวในแคบในมุมแคบนิดนึงนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสินค้าทักเข้ามาได้นะครับทักมาสอบถามสเปค มาคุยกันได้นะครับหรือจะให้ไปติดตั้งนะครับจะให้ไปติดตั้งก็ค่าของค่าแรงเหมากันยังไงก็ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับโอเคนะครับยังไงคลิปนี้ช่างตั้มก็ฝากติดตามนะครับ ช่างตั้มด้วยนะครับทางช่องทาง YouTube นะครับร้าน TR การไฟฟ้าและ Facebook เพจ Facebook ร้าน TR การไฟฟ้านะครับถ้ามีอะไรทักเข้ามาสอบถามได้หรือโทรเข้ามาได้นะครับว่าสินค้าตัวไหนเป็นยังไงยังไงสเปคยังไงนะฮะ คือเข้ามาดูกันได้นะครับเพราะว่าตัวผมเองหนึ่งก็เป็นช่างซ่อมด้วยนะครับคืออันไหนไม่ค่อยดีเรารู้ว่าไม่ดีเราก็ไม่ค่อยอยากเอามาขายนะครับเดี๋ยวมันจะมีผลต่อการทำงานของเรานะครับ โอเคนะครับยังไงก็ เดี๋ยว ช่างตั้มฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ